สวัสดีครับ ทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ ช่องนี้นะครับ เป็นช่องขายกางเกงยีนรีวายขายเฉพาะกางเกงยีนรีวายมือสองแล้วก็ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีความชื่นชอบกางเกงยีนรีวายรุ่น 5201 นะครับ ฝากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ทางร้านนี้นะครับ ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ และก็เป็นกางเกงยีนที่สภาพเกรด A ขึ้นไปทั้งนั้น ผมไม่ได้นำรุ่นอื่นมาขายปนเลยนะฮะขายรุ่นเดียวคือรุ่น 501 นะฮะตัวกับผมเองก็มีความชื่นชอบตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มแล้วนะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตัวเองชอบก็เลยเอามาขายนะครับ ผมจะมีทำธุรกิจหลักนะฮะแล้วก็ผมจะขายกางเกงเป็นเวลาว่างนั่นเอง วันนี้ครับมานำเสนอกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 มือ 2 สีบลูเข้มๆอีกหนึ่งตัวให้ทุกคนที่ติดตามได้รับชมกันนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามฝากร้านค้าร้านนี้ไว้เพื่อเป็นทางเลือกไว้เลือกชม เลือกซื้อสินค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตามแล้วนะครับ หาไซส์ที่ตัวเองต้องการดูไม่เจอให้ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านเรานะครับ ทางร้านเรามีแอดมินคอยบริการถ่ายส่งรูปภาพนิ่งให้กับลูกค้าที่ต้องการชมนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกชมเพื่อตัดสินใจซื้ออีกทีนะครับกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้เป็นผ้าเนื้อทรายสีบลูเข้มๆเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เป็นขนาดตามป้ายนะครับกางเกงตัวนี้ W28L32 Made in Poland เป็นงานประเทศโปแลนด์ขนาดวัดจริง เอว 28 ยาวทั้งตัว 38.5 ปลายขา 7.7 เลขหลังกระดุมตัวนี้นะฮะเลขหลังกระดุมตัวนี้ 273 นะครับ เป็นเลขหลังกระดุม เลขหลังกระดุมเขาก็จะมีตอกไว้ที่หลังกระดุมเพื่อแสดงให้เรารู้ว่านะครับตอกไว้เพื่อให้เราทราบว่ากางเกงตัวนี้ผลิตที่โรงงานไหนคำว่าโรงงานไหนก็คือว่าโรงงานนั้นตั้งอยู่จังหวัดอะไรประเทศอะไรนั่นเองนะครับ ก็จะ search หาข้อมูลได้จากเลขหลังกระดุมนะครับ ครับด้านหน้าเข้มว่าพอแล้วนะมาดูด้านหลังเข้มกว่าครับกางเกงตัวนี้ เป็นสีบลูยิงเข้มๆสวยๆเลยนะครับ ขนาดตามป้ายตรงนี้ก็จะเป็นป้ายประเก็นนะครับเป็นรุ่น 501 ขนาด W28L32 อย่างที่ได้เอ่ยไปแล้วฮะ กางเกงตัวนี้นะครับ ราคา 1,850 บาทนะครับกางเกงตัวนี้ราคา 1,850 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 096 151 9525 และ 086 889 2856 ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะครับ ร้านเรานะครับขายของมาก็ยาวนานก็ต่างก็อาศัยพึ่งพาลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ไม่มีลูกค้าไม่มีร้านค้าแน่นอนครับผมกับผมเองก็ถือว่าลูกค้าคือพระเจ้าครับผมก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดเลยนะครับ ลูกค้า หวังว่าคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านต่อๆไปนะครับ ทางร้านเราขายของมาก็ยาวนานหลายปี ใครติดตามทางช่องทาง YouTube ก็จะรู้ดีว่าเราขายของมากี่ปีแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วผมขายมาทางอีกช่องทางหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาเปิด YouTube ภายหลังนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย W28L32 Made in Poland ขนาดวัดจริง A 28 ยาวทั้งตัว 38.5 ปลายขา 7.7 เลขหลังกระดุม 273 นะครับ ราคา 1,850 บาท ติดต่อ 0961519525 และอีกหนึ่งเบอร์โทร 0868892856 ยินดีให้บริการทางด้านงานกางเกงยีนขอบคุณครับ